ครับตอนนี้ผมพาคณะกรรมการนะครับ มาถึงที่วัดบ้านแดนเมืองนะครับหมู่ที่7ตำบลหย่วนอำเภอเชียงคำนะครับ ที่นี่ เป็นหมู่บ้าน ไทลื้อนะครับเป็นพี่น้องชาวไทลื้อนะครับ สิ่งที่พี่น้องชาวไทลื้อยังสืบทอด วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม ของไทลื้อมาจาก12 ปันนานะครับนั่นก็คือ การถ่ายทอดศิลปะการทอผ้าพื้นเมือง นะครับด้วยกี่ มือนะครับกี่แบบโบราณนะครับ คณะกรรมการได้มาตรวจเยี่ยมกลุ่มนี้เนื่องจากว่าทางอำเภอเชียงคำได้ส่งกลุ่มทอผ้าบ้านแดนเมืองนี้ส่งเข้าพิจารณาในการคัดเลือก โครงการ เศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขของจังหวัดพะเยานะครับจะเป็นยังไงนั้นนะครับขอเชิญท่านเข้าไปเยี่ยมชมภายใน โรงทอผ้าที่วัดแดนเมืองนะครับของพี่น้องชาวไทลื้อนะครับกลุ่มทอผ้าบ้านแดนเมือง
ครับสำหรับการประกวดกิจกรรม หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขกับ กลุ่มอาชีพเศรษฐกิจ พอเพียง โครงการ ออกการประกวดของจังหวัดในรอบนี้นะครับได้กระตุ้นและก็ส่งเสริมให้กลุ่มองค์กรในชุมชน ที่เข้าร่วมกระบวนการเนี่ยมีความตื่นตัวจริงๆแล้วเนี่ยเขามีความสนใจในเรื่องนี้มานานแล้วเมื่อเขามีโอกาสในการที่จะเปิดตัวแล้วก็แสดงออกแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องทางหนึ่งที่จะเผยแพร่ความรู้ความสามารถของเขานะครับ ในส่วนตัวของผมแล้วนะผมมองเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยพื้นฐานของเขาเนี่ยเป็นพื้นฐานที่ สามารถที่จะเอามาขยายผลในเรื่องโครงการเศรษฐกิจพอเพียงได้ง่ายมากเพราะว่าเป็นพื้นฐานที่เขาเป็นทุนเดิมที่หมู่บ้านชุมชนมีอยู่แล้วปัจจุบันเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วคนทั่วไปมักจะหลงกระแสสังคมไปมากถ้าไม่หันมากระตุ้นแล้วก็ให้ความสนใจในเรื่องนี้อย่างจริงจังก็จะละเลยกันไปแต่ถ้าเรา เห็นความสำคัญตรงนี้เห็นทุนทางสังคมเขามีอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็มากระตุ้นมาช่วยกันส่งเสริม ทำอีกสักพักหนึ่งเนี่ยช่วยกันคนละไม้คนละมือเนี่ย โครงการที่ตรงนี้จะทำให้ชุมชนหมู่บ้านเนี่ยเกิดความอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็จะเป็นฐานทางสังคมที่ คอยรองรับปัญหาต่างๆและสามารถที่จะเป็น วัคซีนป้องกัน สิ่งต่างๆที่จะมากระทบไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางสังคมปัญหาทางเศรษฐกิจปัญหาอะไรต่างๆที่ กำลังประเดประดังเกิดขึ้นในทุกวันนี้ชาวบ้านเขาสามารถที่อยู่รอดด้วยตัวเขาเองถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเขาขอบคุณครับ
ภูมิปัญญาการทอผ้าของพี่น้องชาวไทลื้อนะครับก็มีการพัฒนารูปแบบและมีการพัฒนาทักษะฝีมือขึ้นเรื่อยๆตอนนี้นะครับ กำลังสาธิตการทอผ้าลายต่ำเก้าครับเรามาดูใกล้ๆกัน และตรงนี้นะครับ เป็นการทอผ้าไทลื้อแบบโบราณนะครับซึ่งสมัยปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของพี่น้องไทลื้อเนี่ย สตรีก็จะ ใส่ผ้าถุงแบบนี้นะครับลายเรียกว่าลาย โบราณของไทลื้อครับ ตอนนี้ก็เป็นการทอตุงนะครับทอตุงลายปราสาทนะครับคุณแม่ครับอันใช้เวลาเหมือนกัน ตรงนี้
5 วันเจ้า
5 วัน
5 วันเจ้า
ถ้าเสร็จแล้วขายผืนอะไรนี่
ผืน600
ผืนละ600
เจ้า
เคยส่งเข้าประกวดส่งก็ครับ
เคยส่งเข้าประกวดที่เชียงใหม่เจ้า
ได้รางวัลไหมอย่าง
รางวัลหนึ่งที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งเลยครับลายนี้ไหมครับ
เจ้า
ลายนี้ล่ะ ครับขอเชิญมาดูลายปราสาทนะครับที่ได้ชนะเลิศรางวัลที่หนึ่งครับส่งประกวดที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ตามบ้านในเมืองนะครับก็ยัง ปลูกคนว่าปลูกอย่างก็
ปลูกละหุง
ปลูกละหงและมันสำปะหลังนะแล้วเอามาทำ
เอามาให้เป็นอาหารของไหมอีลี่ค่ะ
อันไหนคือตัวอิลี่ครับ
นี่ตัวดักแด้ของไหมอีลี่
ตัวดักแด้ของไหมอิลี่
ค่ะ
อันนี้กินได้ไหมครับ
กินได้ค่ะ
ก็นอกจากที่จะนำมาทอผ้าแล้วเนี่ยนะครับนำผลผลิตมาทำกัน
เป็นอาหาร
เส้นใยทอผ้าแล้วยังเอาตัวดักแด้หรือตัวหนอนเนี่ยมาทำเป็นอาหารแล้วก็ลดรายจ่ายในครอบครัวได้อีกด้วยยืนอยู่กับ ท่านกำนันประเวศใจกล้านะครับซึ่งท่าน เป็นผู้นำที่อยู่ในหมู่บ้านนี้นะครับท่านประเวศใจกล้าครับลองอธิบายเกี่ยวกับศูนย์จำหน่ายนี่ให้หน่อยครับ
ครับมาจุดจำหน่ายสินค้าโอท็อปนี้เดิมทีในหมู่บ้านผมมีศูนย์จำหน่าย การทอก็ จะใจตลาดของหมู่บ้านซึ่งมาติดต่อเป็นของใครของมันนะครับเดิมทีนี่ใครจะขายจะได้ราคามันก็ไม่แน่นอนนะครับบางทีก็ขายถูกบางทีก็ขายแพงเพราะว่าต่างคนต่างขายต่างคนต่างทำนะครับก็ผมมาหันแล้วว่ามันจะทำให้มันเสียลูก้านะครับจะเสียในสิ่งเกี่ยวกับว่าราคามันประมาตรฐานก็เลยคิดค้นว่าถ้ามันมีตลาดกลาง มาตั้งศูนย์จำหน่ายสินค้าท็อปที่นี่ กลุ่มทอผ้าในหมู่บ้านนี้ จะต้องนำเอาสินค้าที่ผลิตแล้วมาไว้ที่ศูนย์นี้และจะตั้งราคาไว้ให้เป็นมาตรฐานนะครับสิ่งเหล่านี้ใครจะท้อได้นักได้น้อยอย่างก็ตามแต่ ทางศูนย์นี้จะมีเงินทุนหมุนเวียนอยู่ที่ว่ามาลงหุ้นกันเพื่อจัดซื้อ สินค้าจากการผลิตของกลุ่มทอผ้า เพื่อเอามาจำหน่ายในศูนย์นี้นะครับทำให้ศูนย์เนี่ย มีราคามาตรฐานไว้ในหมู่บ้านก็จะไม่ได้ว่าขายไผ่ขายถูกขายแป้งนะครับบางทีเปิดมาต่อว่านี่ขาย300ต้นขาย200ไปได้แล้วอย่างที่มาล่อซื้อราคามันก็เลยมันต่างกันแต่ถ้ามาหาซื้อนี้จะต้องมาที่ศูนย์นี้ทีเดียวนะครับตอนนี้ในหมู่บ้านก็ยังมีต่อกันอยู่แต่ว่าในหมู่บ้านเนี่ยราคานี่ถ้าไปถามว่าผ้าถุงนี่เป็นจะได้สุดจะได้ก็ไปถามที่ศูนย์เตอร์เพราะว่าทางกลุ่มทอนี่จะทอแล้วก็มาวางไว้ที่ศูนย์นี้ราคาศูนย์จะเป็นราคาที่ตั้งไว้นะครับในส่วนนี้ครับ
นักท่องเที่ยวหรือคนมาแอว แวะมาแวะนี้อยู่ประจำกันครับ
ส่วนมากก็คน ในเขตชุมชนนี่ก็มานะครับต่างอำเภอนี่บางทีเปิ่นอยากได้ผ้าถุงเอาของกลุ่มแม่บ้านนะครับ
มาที่นี่เลย
ครับเปิ่นจะมาที่ศูนย์นี่นะครับมาสั่งที่ศูนย์นี่เปิ่นบอกว่าอยากจะได้กี่ชุดกี่ชุดก็จะเอาลายอย่างไรของนี่มาดูแล้วก็เอามาดูตัวอย่างแล้วก็มาสั่งที่นี่ที่นี่ก็จะกระจายส่งไปให้กับ ผู้ผลิตนะครับของนั่นก็คือกลุ่มทอผ้านะครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับ
ครับผม
สนใจผลิตภัณฑ์นะครับที่ศูนย์แห่งนี้ก็สามารถที่จะให้ท่านได้สั่งซื้อและติดต่อสั่งซื้อได้นะครับกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าสำเร็จรูปผ้าทอไทลื้อนะครับผ้าลายทอมือลายน้ำไหลนะครับซึ่ง ตั้งอยู่ที่34หมู่ที่7ตำบลหยวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับโทรศัพท์นะครับ054 415 151นะครับแล้วก็เบอร์มือถือ082664475นะครับ ตอนนี้ทางกรรมการได้มาชมการย้อมสี
สีธรรมชาติ
ธรรมชาตินะครับจาก
เปลือกประดู
เปลือกประดู่นะครับ
เปลือกประดู
นี้มีภูมิปัญญาด้านการย้อมสีธรรมชาตินะครับก็จะเป็นสีดอกประดู่ตรงนั้นนะครับสีดอกประดู่นะครับ และนี่ก็สีธรรมชาตินะครับ สีดอกประดู่เหมือนกันครับ
เปลือกประดู่
สีเปลือกประดู่นะครับสีเปลือกประดู่
อันนี้สี
อันนี้สีอะไรครับ
ใบหูกวาง
อันนี้สีของใบหูกวางนะครับอันนี้ก็เหมือนกัน
อันนี้แกนขนุน
อันนี้แกนขนุนนะครับ
แกนขนุน
อันนี้ก็
งั้นก็เปลือกประดู่
เปลือกประดู่เหมือนกันนะครับก็ทางกลุ่มได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับมาสนับสนุนความรู้องค์ความรู้ทางด้านการย้อมสีธรรมชาติ ครับแดนเมืองนี่นะครับกลุ่มทอผ้าเนี่ยเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่จะอยู่โดดๆนะครับยังมีการเกื้อกูลกันการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน กลุ่มอีกหลายๆกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มเลี้ยงวัวกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้ากลุ่มแปรรูปสม็อกนะครับกลุ่มออมทรัพย์นะครับและมีการร่วมกัน รวบรวมเกี่ยวกับออมเงินนะครับการออมทรัพย์นะครับและนำดอกผลของกลุ่มออมทรัพย์นั้นมาจัดเป็นสวัสดิการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสช่วยเหลือสมาชิกกลุ่มของทุกๆกลุ่มนะครับมีการรวมกันเป็นเครือข่ายและที่นี่นะครับก็คือกลุ่มของผู้สูงอายุนะครับกลุ่มข้าวกล้องครับเชิญเข้าไปชมด้านในนะครับ